มาแกะกล่องรีวิว Huawei Watch Fit ทู ตัวล่าสุดว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากหน้ากล่องกันเลย ตามดีไซน์แล้วรุ่นนี้จะเป็น Gen สอง สำหรับ Huawei Watch Fit ทู มีการปรับโฉมนะด้านหลังจะมีการบอกสเปคคร่าวๆ ว่าเป็นอย่างไร น้ำหนักโดยรวมตัวนี้ ยี่สิบหก กรัมไม่รวมสายถือว่าเบามาก อันนี้เหมาะกับสายออกกำลังกาย เดี๋ยวจะไปลองใส่ว่ายน้ำกัน หน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นิ้ว จอสู้แสงดี ดีไซน์ของเจ้า Fit ทู เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแนวยาว ข้อดีก็คือการเห็นแอปได้ชัดเจน ส่วนเคสด้านหน้าและด้านหลังทำจากวัสดุโพลิเมอร์ แข็งแรงทนทาน กระจกจะเป็นแบบ สองจุดห้า ดี โค้งรับกับนาฬิกา มาดูในส่วนของงานสายกันบ้าง ตัวนี้เป็นแบบซิลิโคนแบบด้านไม่เหนียวข้อมือ เวลาเหงื่อออกนะครับ ไม่บาดข้อมือ เก็บคมสายได้ดี และมีการเจาะรูไว้หลายขนาด อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับข้อมือสาวๆ ข้อมือเล็กๆ หรือจะเป็นข้อมือแบบผู้ชายแมนๆ ก็ได้หมด และสำหรับการเปลี่ยนสายก็ง่ายมาก ก็เป็นแบบคลิปล็อก สามารถกดสลักเปลี่ยนสายได้เอง แบบง่ายสุดๆเลย เมนูการใช้งานง่ายๆ ปัดลงจะเป็นเมนูลัด อาทิการปรับแสงหน้าจอ การตั้งเวลา setting การตั้งสั่นปิดเสียง และการปัดซ้ายของเมนูจะเป็นกิจกรรมล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจวัดค่าออกซิเจน พยากรณ์อากาศสายเรียกเข้าล่าสุดและโทรออก ข้างขึ้นข้างแรม บันทึกกิจกรรม ส่วนการปัดขวาจะเป็น Media Player เพลงที่เราเล่นค้างอยู่ และสภาพอากาศวันนี้ และ Huawei Watch Fit ทู ตัวนี้จะมีไมค์และลำโพงในนาฬิกาด้วยนะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัว Gen หนึ่ง นั่นเอง ดังนั้นสามารถรับสายโทรเข้าโทรออก คุยผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ การเปลี่ยน Watch Face กดค้างที่หน้าจอได้เลย จะมีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ ถ้าไม่ชอบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะ เข้าไปที่ Huawei Health นะครับ แล้วเลือก Watch Face Gallery จะมีให้เลือกมากมาย มีทั้งแบบฟรีและเสียตังค์นะ แต่ที่น่าเสียดายก็คือยังไม่มีเมนู Custom Watch Face นั่นเอง แอบเสียดายนิดนึง ในอนาคตนะครับ Huawei น่าจะมีการอัปเดตเมนูส่วนนี้มาให้เรา Custom Watch Face ได้นั่นเอง แต่ Watch Face ที่ให้มาฟรีก็มีครบทุกสไตล์ในการแต่งตัวแล้วนะครับ มีทั้งแบบเข็มและตัวเลขและแบบการ์ตูนน่ารักนะครับ ก็ไปเลือกติดตั้งเองได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจจะมีเข็มทิศเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม Player สภาพอากาศ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า จับเวลา ตั้งเวลานับถอยหลัง ตั้งเวลาปลุก ไฟฉาย ค้นหานาฬิกาที่เชื่อมต่อ และการตั้งค่าต่างๆ ส่วนการอัปเดตเฟิร์มแวร์จะอยู่ตรงส่วนนี้ และวัดคุณภาพการนอนหลับ วัดระดับความเครียด วัดค่าความอิ่มตัวออกซิเจน วัดอัตราการเต้นของหัวใจ สรุปมาครบทุกฟีเจอร์ที่สมาร์ทวอทช์ที่ต้องมี และมากกว่าด้วยคอร์สการออกกำลังกายในรุ่นนี้อีกด้วยนะ มาดูในส่วนของเมนูการออกกำลังกายกันบ้างนะ มีหลายชนิดกีฬามากเลย ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในร่ม วิ่งกลางแจ้ง ว่ายน้ำ วิ่งบนลู่ และกีฬาอื่นๆ หลายๆชนิด และมีคอร์ส training ไว้สำหรับมือใหม่การวิ่งด้วยตั้งแต่ beginner ตั้งแต่การวิ่งระดับสูง วิ่งช้า วิ่งเร็ว วิ่งเพื่อเผาผลาญพลังงาน อันนี้สามารถฝึกตามได้เลยนะ ถือว่าดีมากๆ เน้นนะครับว่าให้ทำตามรับรองผอมแน่นอนนะครับ ซื้อนาฬิกาแถมคอร์สออกกำลังกายแบบนี้นะครับ หรือว่าจะไปวิ่งกลางแจ้งก็ไปกดรอแล้วก็จะมี GPS นะครับ ก็จับสัญญาณได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ระหว่างการที่เราจะออกไปวิ่งก็จะมีเมนูให้เรา warm up ก่อน ซึ่งเราก็สามารถทำตามในคลิปได้เลย จะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวนะ จะมีแอนิเมชันท่าทางการยืดกล้ามเนื้อทุกอย่าง เพื่อเป็นการวอร์มก่อนวิ่งนั่นเอง สรุปเลยละกัน ซื้อเจ้า Huawei Watch Fit ทู เนี่ยเหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่ในนาฬิกาเลยนะ
Next move. Jumping jacks. One set. Twenty seconds.
และสามารถใส่เพลง เอ็ม พี สาม ใน Huawei Watch Fit ทู ซึ่งจะมีหน่วยความจำพื้นที่ให้มาเกือบ สอง กิกะไบต์กว่าๆ และสามารถสร้าง playlist เพลงก็ได้ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเพื่อฟังเพลง ขณะออกกำลังกายโดยไม่ต้องพกมือถือเพื่อเปิดเพลง แค่พกหูฟังบลูทูธกับนาฬิกาเรือนนี้ ก็พร้อมออกไปวิ่งและฟังเพลงได้พร้อมกันเลยแจ่มว้าวเลยใช่ไหม ส่วนวิธีการก๊อปเพลงเข้าไปก็เข้าไปที่แอป Huawei Health เข้าไปส่วนเมนูอุปกรณ์และการจัดการเพลงก็สามารถก๊อปเพลงเข้าสู่นาฬิกาง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานแบบจริงๆกันเลย ใส่ว่ายน้ำระดับการกันน้ำแบบ ห้า เอ ที เอ็ม ว่ามันได้ไหม แต่จะไม่ลงไปดำน้ำถึง ห้าสิบ เมตร แค่ใส่ว่ายน้ำและดำในสระว่ายน้ำ จากการทดสอบการใส่ล้างมือ ใส่ว่ายน้ำ ปล่อยนาฬิกาทิ้งไว้ใต้สระน้ำ ก็ถือว่าทดสอบผ่านสำหรับการเอาไปใส่การออกกำลังกายว่ายน้ำได้ สรุปแล้วชิลมากๆเลย แค่ใส่ลุยฝนนี่ถือว่าธรรมดามากเลย สรุปข้อดีหลังจากที่ได้ลองใช้มา จอสู้แสงแดดเป็นแบบ AMOLED ทัชติดมือ ใช้กลางแดดใส่ว่ายน้ำเห็นหน้าจอชัดเจน ตัว Watch Fit ทู มาพร้อมกับไมค์และลำโพงในตัว รับสายเรียกเข้าคุยสนทนาผ่านนาฬิกาได้เลย เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธสามารถฟังเพลงได้อีกด้วย และกันน้ำได้ถึงระดับ ห้า เอ ที เอ็ม กันเลย สรุปให้เลยละกันสามารถใส่ว่ายน้ำโดยไม่มีปัญหา และแถมด้วยการชาร์จไว แค่พกสายชาร์จก็สามารถใช้กับอะแดปเตอร์ทั่วไปก็เป็นการชาร์จไวแล้ว ดังนั้นนะครับหมดปัญหากับคนที่ขี้เกียจชาร์จบ่อย ชอบตรงจุดนี้เลยชาร์จแป๊บเดียวก็ได้แบตเกือบเต็ม และเป็นนาฬิกาที่มีเมนูการใช้งานไม่ซับซ้อนเข้าใจง่าย โหมดการออกกำลังกายก็มีเยอะ มีโหมดเทรนเนอร์มาให้ด้วย ถ้าทำตามเทรนเนอร์รับรองผอมชัวร์ ถ้าไม่ขี้เกียจซะก่อน แบตอึดสามารถใช้กันไปถึง สิบ วันตามสเปคการใช้งานทั่วไป แต่ถ้าใช้งานแบบหนักหน่วงเนี่ยก็ประมาณ เจ็ด วันเหลือๆ แต่อย่างไรนะนาฬิกาก็ค่อนข้างชาร์จไว แค่ชาร์จ สิบห้า นาทีก็แบตเกินครึ่งแล้ว และ GPS ก็สามารถจับสัญญาณได้แม่นยำและจับได้เร็วอีกด้วย เพราะมีดาวเทียม GPS ถึง สี่ ระบบก็จะเป็น GLONASS Galileo ไปตู้ คิว แซด เอส เอส ของญี่ปุ่นนะ ช่วยกันระบุพิกัด GPS ของหัวเว่ยเนี่ยถือว่าจับพิกัดได้เร็วและแม่นอีกด้วย ตัวเรือนเป็นงานกระจก สองจุดห้า ดี งานเนี้ยบกริบงานสายกับตัวเรือนประกอบเนี่ยถือว่าทำได้ดี เหมาะกับข้อมือผู้หญิงก็ได้ เพราะมีสีให้เลือก สาม สีด้วยกัน มี Midnight Black สี Sakura Pink สี Blue และแจ้งเตือนข้อความภาษาไทยต่างๆเนี่ยฟอนต์ใหญ่มากๆ และแจ้งเตือนได้ทุกแอปโดยไม่มีปัญหา มาดูส่วนข้อติกันละกันสำหรับรุ่นนี้อาจจะมีปัญหากับมือถือบางรุ่นได้ไม่ใช่ทุกรุ่น แนะนำให้ลงเจ้า Huawei Mobile Service เอ พี เค จะแก้ปัญหาได้อื่นๆใดๆตอนนี้เฟิร์มแวร์ที่ใช้อยู่เนี่ยยังใหม่อยู่ แต่ทาง Huawei จะมีการอัปเดตเรื่อยๆสำหรับ Watch Face ตอนนี้ยัง custom ไม่ได้ อาจจะต้องรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แต่โดยรวมแล้ว Watch Face ที่ให้มาก็มีหลายสไตล์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลาย กับนาฬิกาที่มี GPS ติดมาด้วยกับราคานี้ และสามารถใส่ว่ายน้ำได้แบบจริงๆ จังๆ นั่นเองนะครับ ก่อนจบใครจะซื้อเนี่ยก็ลองไปดูใน LAZADA เดี๋ยวจะลงพิกัดที่จัดโปรลดไว้ให้ละกัน ส่วนตัวคิดว่าคุ้มค่ากับราคานี้ เพราะสามารถใช้งานได้แบบจริงๆ จังๆ ในการว่ายน้ำและการออกกำลังกาย แถมพิกัดของ GPS เนี่ยเวลาจับก็ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว กับ Huawei Watch Fit ทู ตัวนี้ ไงก็ฝากติดตามช่องกันด้วยละกันนะครับ มีอะไรก็เม้นถามใต้คลิปนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้